ครับ เปิดมาปุ๊บ ปล่อย เนี่ย ตอนหนึ่งสองสามสี่ สามวินะครับสามวิก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า กระพริบถ้าเราจะ อ่าใส่ให้มันเปิดสว่างไงเป็นโคมไฟสว่างนะ เนี่ยโคมไฟสว่างนะครับปิด นี่เห็นไหมปิดแล้ว เปิดอ่าเป็นหลอดโคมไฟสว่างครับแสง สวัสดีครับเราก็มาดู product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น Flashbang นะครับ Flashbang เอ็ม แปดสิบสี่ นะครับเป็น เอ็ม แปดสิบสี่ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับตัวนี้จะมีคู่มือการใช้งานบอกนะครับว่าเป็นยังไงมันจะมีแสงใส่แบตเตอรี่ขั้วไหนไปบ้างนะครับมาดูกันนะครับเราก็มาดูปุ๊บอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวห่วงนะครับ ตัวนี้เป็นสลักนะครับ ตัวนี้เป็นสลักอ่าตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ ตัว flashbang เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับเป็นลักษณะประมาณนี้ใส่อ่าคุณต้องใส่ตามรูนะครับอ่าตามรูอ่าเราใส่แบตเตอรี่ก่อนอ่ะแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็คือใส่ขั้วลบไปก่อนนะครับใส่ขั้วลบไปก่อนปุ๊บแล้วก็หมุนนะครับ หมุนปุ๊บนะครับพอหมุนแล้วใช่ไหมเนี่ยมันจะเกิดแสงเห็นไหมเกิดแสงนะครับคุณก็ใส่ อ่าคุณก็ใส่ ใส่อย่างนี้นะครับไฟก็จะดับอ่าเราก็ใส่ ครอบใส่อย่างนี้ นะครับ นี่ นี่ปุ๊บหมุนอ่า คราวนี้เราก็ใส่ขั้วสลักอย่างนี้นะครับใส่ขั้วสลักไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใส่สลักมา อย่างนี้นะครับ อืม การใช้งานไม่ยากนะครับ นี่ นี่นะครับการใช้งานไม่ยาก เนี่ย ใส่มาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้นะครับอ่า เราก็ใส่สลักมาอย่างนี้ใส่ได้สองด้านนะครับใส่ได้สองด้าน ลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ flashbang ตัว เอ็ม แปดสิบสี่ นะครับตัว M ตัว เอ็ม แปดสิบสี่ นะครับเป็นโพลิเมอร์นะครับแสงไฟก็จะเป็นประมาณนี้อ่าถ้าสมมุติว่าเราจะใช้งานใช่ไหมครับใช้งานเราดึงสลัก ปุ๊บ ปล่อย นะครับ ปล่อยเนี่ย แสงก็จะสว่างนี้เลยนะครับ เนี่ย เอาใหม่ครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูใหม่ นะครับ flashbang อ่า มาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับดึงมาเปิดสลัก เนี่ยนะครับ เนี่ยสองวิ ประมาณสาม สามวิมันจะแสดงไฟสว่างนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับอ่า แล้วกดอีกทีนึงปุ๊บ นะครับ นี่ ไฟมันก็จะสว่างนะครับเดี๋ยวถ้าไฟสว่างมันทำยังไงนะครับกดนี้ปุ๊บ ทดสอบกันอีกรอบนะครับ flashbang ว่ามันจะใช้งานยังไงนะครับสมมุติว่าถืออย่างนี้นะครับเปิดมาปุ๊บ ปล่อย เนี่ย รอหนึ่งสองสามสี่ สามวินะครับสามวิก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า กระพริบถ้าเราจะ ใส่ให้มันเปิดสว่างเนี่ยเป็นโคมไฟสว่างเห็นไหม เนี่ยโคมไฟสว่างนะครับปิด นี่เห็นไหมปิดแล้ว เปิดอ่าเป็นหลอดโคมไฟสว่างนะครับ อ่าโอเคครับกันดูอีกรอบนะครับว่าการดึงสลักแล้วเป็นไงนะครับเปิดมาปุ๊บดึงสลักอ่ะอย่างนี้ปุ๊บ เนี่ย เนี่ยนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแสงมันจะกระพริบ นะครับ สาธิตในที่มืดอีกรอบนะครับว่ามันเป็นไงนะครับ ดึงสลักปลดปุ๊บ นี่นะครับ นี่ แสงมันจะกระพริบอย่างนี้นะครับนี่ คุณเห็นไหม นะครับ นี่นะครับแสง อืมประกอบดูอีกครั้งนะครับอ่ามันจะมีสปริงอยู่ตรงนี้นะครับอ่าสปริงใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวค้อนนี้ใส่ปุ๊บนะครับใส่ไปแล้วก็คุณก็เอาสลักแล้วก็สลักใส่ นะครับ ใส่ไปตรงนี้ จุดนี้นะครับ อืม นี่นะครับ นี่ใส่ไปอย่างนี้นะครับพอคุณได้สลักใช่ไหมครับได้สลักดึง ปุ๊บ อ่ะดึงปุ๊บปล่อย นี่นะครับ สลักมันก็สะดุดแล้วมันก็กระพริบไฟกระพริบเลยนะครับเห็นไหม นี่ นะครับ ก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้